วันนี้วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันมองดูเวลาเีล,ลาเก้านาฬิกาพอดีวันนี้รู้สึกว่าร่างกายโปร่งเรียบแรงเริ่มมีขึ้นแต่ว่าการเดินก็ยังมึนงงอยู่สภาพร่างกายยังไม่ปกติในเมื่อมีแรงอยู่บ้างว่างจากงานเล็กน้อยในตอนเช้า ก็หาเรื่องมาเล่านิทานสู่ลูกหลานฟังเพราะว่าเรื่องนิทานนี่เป็นเรื่องดีไม่จําเป็นต้องใช้เรื่องจริงเสมอไปแต่ถ้าว่าอะไรถ้ามันจะเป็นประโยชน์ก็นํามาเล่าสู่กันฟังได้นิทานที่จะเล่าต่อไปนี้เมื่อเรื่องจริงๆจ,จะให้ชื่อว่าจุไรท่องเที่ยวจักรวาลและดวงดาวต่างๆ แต่ก่อนจะเข้าถึงเรื่องนั้นเขามรรดาลูกหลานทั้งหลายจงจำไม่ว่าคําว่านิทานไม่ใช่ของจริงเสมอไปอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เรื่องไม่จริงก็ได้แต่ว่าให้มีคติสลับฟังก็แล้วกันตัวอย่างนิทานเมื่อสมัยพ่อ,อยังเป็นเด็กเวลานั้นเห็นหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือนี้ไม่ใช่หนังสือไทยเป็นหนังสือเทศ คำว่าเทพค,คือไม่ใช่ไทยเจ้าของหนังสือจมูกดงผิวขาวตัวสูงแต่กายขาวเขาก็เป็นขาวซีกพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องฟังเขาพูดก็ไม่รู้เรื่อง,ของเขาเถือหนังสือมาจะบับหนึ่งเขาก็าส่งให้พลิกไปเรื่องแรกเห็นมีหนูอยู่สามตัวเป็นหนูพ่อตัวหนึ่งหนูแม่ตัวหนึ่งหนูลูกสาวอีกตัวหนึ่ง นั่นในที่นั้นก็มีดวงอาทิตย์อยู่เบืองบนส่งแสงสว่างจ้าแล้วก็มีเทวดาประจำดวงดาวอาทิตย์เห็นภาพก็ทำอย่างนั้นก็สงสัยจะอ่านหนังสือประเภทนั้นก็อ่านไม่เป็นเพราะไม่เรียนภาษานั้นจะไปหาใครเขาอ่านให้ฟังก็หาคนอื่นไม่ได้เจ้าของหนังสือก็ไปแล้วมองไปมองมาเห็นพี่สาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่ป่า คำว่าพี่ปากปากที่ตโตปอสระอากอสกตพี่ปากใจชอบพูดชอบอ่านชอบเล่านิทานชอบทุกอย่างชอบพูดดีชอบพูดไม่ดีชอบพูดจริงชอบพูดไม่จริงบางครั้งก็พูดปดพูดหยาบใช้วาจาเท็จส่อเสียดยุยงเขาแตกกันบางครั้งก็พูดไม่ได้เรื่อง แต่บางคราวพี่ปากแกก็ดีแกพูดจริงมีประโยชน์จะบางครั้งพี่ปากแกก็ช่วยหาอาหารใส่เข้าไปในท้องแรลงความว่าพี่ปากมีทั้งคุณทั้งโทษ <c oughs> ตามที่สัทธนพูดแต่ว่าไว้ว่าคนจะชัชวดีก็ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยก็ชิวหาความจริงป่วยร่างกายยังไม่ดีก็ช่างมัน เวลาการผ่านไปหลายปีไม่ได้พูดกับลูกกับหลานชักลำคาญแล้วก็ถ้าลูกหลานจะถามว่าพ่อไปไหนมาก็ต้องตอบลูกทั้งหลายว่าพ่อกำลังเดินทางไปเมืองปีเดินทางไปเมืองผีนะเสียงไม่ไม่ชัดใช้เวลาเดินทางหลายปีทีแรกก็เดินช้าๆต่อมาพอศอ .2525 ก็เริ่มเดิมเร็วขึ้น ต่อมาเมื่อพศ .2528 ตอนนี้วิ่งเมื่อพศอ .2528 อวิ่งจัดวิ่งหนักใกล้เมืองผีเข้าไปพศ .2529 เข้าจะกเข้าประตูเมืองผีพอปลายพศอ .2529 อก็เข้าเกลประตู <c oughs> มาถึงระยะนี้เข้าจะกซึ่งเกือบจะถึงใจกลางเมือง เกือบจะยึดเมืองผีเป็นสมบัติอยู่แล้วแต่ประเอินปรากฏว่าผีใหญ่ปรากฏออกมามีบัญชาว่าเธอจงกลับเธอไม่มีอำนาจจะยึดเมืองผีเป็อสมบัติของตนได้ถ้าต้องการเมืองผีเพื่ของตนแล้วใช้ปันหน้ามาได้วันนี้มาไม่ได้กลับไปก่อนแล้วก็ไม่เมื่อดื้อแพ่งจะไม่กลับ เขาก็ส่งอาวุธร้ายคือพญาคือว่าพญาโอสถเป็นแม่ทัพใหญ่เข้ามากำจัดต้องถอยทัพกลับมาและในที่สุดในสามวันต่อมานี่ก็ส่งพญาอาหารเข้ามาทุ่มเทโจมตีอย่างหนักแกตีไม่ละก็ลงความว่าต้องกลับมาตั้งฐานทัพใหม่ที่เดิมแต่ก็จ้องอยู่ไม่กันถ้าผีเผลอเมื่ไหล่ก็ยึดเมืองเหมือนั้น โครงวามว่ายังไปอยู่เมืองผีไม่ได้ก็ตั้งตั้งใจกลับมาอยู่เมืองคนก่อนตอนนี้การที่มาอยู่เมืองคนบรรดาลูกหลานทั้งหลายมันก็ลำคาญแล้วก็มาอยู่กับพี่ปากพี่ปากแกก็ชวนพูดในเมื่อเราไม่พูดแกก็พูดแทนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกเป็นนิสัยชอบพูด ในเมื่อพี่ปากชอบพูดก็เลยวานพี่ปากในระยะนั้นตอนเป็นเด็กเห็นหนังสือจะบักนั้นเรื่องราวเป็นยังไงไม่ทราบ <c oughs> วานให้พี่ปากเล่าให้ฟังพี่ปากแกดูดูก็ไม่ได้อ่านแกเล่าให้ฟังว่าถ้าอ่านมานํำคาญจะบอกเรื่องราวเป็นอย่างนี้นังสีของเจ้าจะหมกดงผิวขาวซีดตัวสูง พูด,พดฟุดฟ,ฟิตโฟไฟหนังสือเล่มนี้มันก็เขียนแบบนั้นอ่านไปก็ไม่รู้เรื่องพี่ปาก,ก็เลยบอกว่าเดาตามภาพดีกว่าพี่ปาก,ก็เลยเดาพี่ป่าไล่ฟังวันนึกว่าภาพต้องเป็นอย่างนี้เนื้อเรื่องของพี่ปากมีว่าในหนังสือเล่มนี้ตามภาพมีหนูยุสองตัวซึ่งเป็นหนูใหญ่ตัวหนึ่งเป็นหนูตัวเมียตัวหนึ่งเป็นหนูตัวผู้ สมสู่อยู่ด้วยกันในฐานะสา,ามีพัญญาแต่ก็ต่อมาหนูตัวเมียก็ตั้งครรภ์คือมีท้อง <c oughs> เมื่อหนูตัวเมียมีท้องสมมาถัวผู้โผตัวผู้ก็มีหน้าที่หาอาหารแลวก็นำพิษพ,พ,พวหนูตัวเมียซึ่งเป็นพัญญาไปอาบน้ําบ้างกินอาหารใกล้ๆถ้าไกลเกินไปก็ไม่ยอมให้เมียไปเกรงว่า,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 าจะเมียอันตรายแต่บังเอิญในรอนั้นไม่มีภาพแมว เป็นว่าหนูตัวนี้ไม่มีศัตรูจากแมวเมียอยู่เป็นสุขผัวก็เป็นสุขเพราะเมียมีลูกอยู่ใกล้เมียด้วยความทุกข์ของตัวทัวผู้ตัวเมียมีอยู่ผัวตัวผู้คือว่าจะต้องหาอาหารมาให้เมียเนยมากจะเป็นหน่อยเมียเมียผัวตัวหนูตัวเมียหาอาหารเลี้ยงเองตารลําพังตามที่อยู่ใกล้ๆนอกจากนั้นก็ตั้งใจรักษาขันให้ลูกในตากในในท้อง เกรื่องความว่าหนูทั้งสองตัวมีทุกข์แต่ว่าเธอก็ไม่รู้สักทุกข์ไม่รู้จักทุกข์มีแต่ความสุขใจคิดว่าเวลานี้เราจะได้ลูกเมื่อลูกคลอดออกมาก็ปรากฏว่าเป็นลูกตัวเมียขาวผ่องเป็นหนูเผือกหนูพ่อหนูแม่ก็เป็นหนูดำเรียกว่าหนูพุกเป็นหนูใหญ่แต่ลูกสาวออกมาในซ้าไซส์ขาวปลอด ท่านพ่อก็คิดว่าลูกสาวของเราเป็นหนูที่มีบุญบารมีมีศักดิ์ศรีมากทางที่ดีการจะให้ลูกแต่งงานกับหนูตัวใดตัวหนึ่งไม่เล่าหนูด้วยกันก็จะไม่สมศักดิ์ศรีของหนูที่มีศักดิ์ศรีมากคือหนูลูกสาว <c oughs> ซึ่งเป็นหนูาขาวหรือหนูเผือกเขาถือว่าเป็นหนูที่มีศักดิ์ศรีใหญ่จึงตั้งใจคิดว่า ใครหนอในโลกนี้ที่มีอนุภาพมากเราจะยกลูกสาวของเราให้เป็นพัญญาของท่านผู้นั้นเราจะได้เป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่ก็สองคนตายยายหนูศ <c oughs> ึกษาหารือกันว่าใครในโลกนี้ที่มีศักดิ์ศรีมากที่สุดมองไปมองมาเกิดว่าพระอาทิตย์นี่เป็น ผู้ที่มีศักดิ์ศรีใหญ่มีอำนาจมากมีกบุญรสนามบารมีมากก็ปรากฏว่าโลกทั้งโลกไม่ว่ามุมไหนของโลกเว้นไว้แต่มีที่บังที่นั่นแสงอาทิตย์ย่อส่องถึงเสมอฉะนั้นผู้ที่มีอนุภาพมากกว่าพระอาทิตย์ย่อไม่มีเมื่อภาษากันดังนี้แล้จริงคิดว่าถ้าลูกของเราเป็นสาวจะยกให้เป็นพัญญาของพระอาทิตย์ ต่างคนต่างตัดสิ้นใจตกลงกันตามนั้นก็พยายามประคับประงมลูกเป็นอย่างดีเป็นนรวาไในที่สุดลูกสาวก็เป็นสาวมีความสวยมากหมูทั้งหลายก็มีความต้องการอยากจะเป็นคู่ครองแต่แต่พอ่อพุกแม่มพุกหนูพุกนะก็บอกว่าส,สั่วเธอศักดิ์ศรีไม่ดีพอลูกสาวของเราเป็นผู้มีบุญวัสนาบารมีมาก ต้องเป็นพัญญาของท่านที่มีอนุภาพมากที่สุดในโลกนี้นั่นคือพระอาทิตย์จึงวันหนึ่งหรือวันดีคืนดีได้เริ่จัดของขวัญตามสมควรสำหรับหนูนำลูกสาวไปหาพระอาทิตย์นีบ่บรรดาลูกหลานทั้งหลายฟังแล้วก็จงคิดว่านิทานเรื่องนี้หนูเหาะได้ไปโลกอื่นก็ได้ทั้งโลกพระอาทิตย์ที่มีความร้อนแรงมาก ึงในเรื่องดร a ม m เกียนบัพัน์ไว้ว่าเมื่อพระรักถูกขอ,อกโมโกุกษริยักจำเป็นต้องใช้ยาที่เขาสารพัรดดีแต่ว่าแผลของพระพระ,พระ,พ,ระพระรักนี้ถ้าถูกแสงอาทิตย์สองเมื่อไรต้องตายเหมือน,นั้นแก้ไม่ได้ไม่สามารถจะถอนหอ,อกโมโุกกรสัคออกมาได้รักษา,าหายก็ไม่ได้ดังนั้นเมื่อเวลาใกล้สว่างการรักษาจะไม่ทัน พระรามจึงให้อดุมานไปห้ามพระอาทิตย์ยังไม่ให้ขึ้นเมื่ออดุมานไปถึงเห็นกองไฟดวงใหญ่ล้อมอยู่พระอาทิตย์นั่งรถขอโทษสุริยะเทพบุตบคือพระอาทิตย์ลากกองไฟแสงสว่างมาทายรถอดุมานเห็นเข้าไม่รู้ทํางไมก็โดดเขาจับทายรถทายรถพระอาทิตย์ก็วัน แต่แสงไฟทั้งมีความร้อนแรงนั้นก็ไหม้ตระอมหัาตตายจะไหม้ทั้งตัวเหลือแต่ขน,นเพชรในที่สุดพระทิ์ก็ชุบขนเพชรขึ้นมาเป็นอรหันถามว่าท่านต้องการอะไรจะมาห้ามเราคิดก็เท่เาไวร่ารุันก็บอกว่าเวลาน้พระอ,อะไรจะบระรามกําลังจะให้พิเภศรักษาโรคพระเอรรัก ซึ่งเป็นน้องชายทัวหอกมกสศลของกลุ่มพะกันถ้าหอกอันนี้ต้องแสงอาทิตย์เมื่รไรนั้นพระักแก้ไม่ฟื้นต้องตายแน่คอยพระสุริยะเทพบุตรหยุดลดอย่ายให้แสงไปต้องหอกมกุิลเพราะอาทิตย์ก็บอกว่าวันเวลาหน้าที่ต้องเป็นหน้าที่หยุดไม่ได้ถ้าอยู่เต่วันคืนจะล่วงไปคือเปลี่ยนเวลาไป แต่ถึงอะไรก็ดีแสงของเรานี้ไม่ถูกหองออกก็กสั์แน่จึงคําขับรถเขา้ากีดเมฆให้เมฆบังไว้ส่วนหนึ่งซึ่งแสงนั้นจะสะท้อนไปถึงส่องไปถึงพระรักิ์ก็ไม่ถึงเมฆบังไว้รืองความว่าพระอาทิตย์ตามเรื่องธรรมเกียรติเป็นกองไฟดวงใหญ่และก็มีเทวดานํารถลากด,ดวงไฟกองน,นั้นให้แสงสว่างกับโลก ถ้ในเรื่องรามายเกียนนี้ก็เป็นนิทานเหมือนกันเพราะว่าความจริงพระอาทิตย์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ในเมื่อเป็นนิทานที่อย่างอะไรก็ได้เราเรื่องนอกไปนะต่อมาก็เป็นว่าฮานุมานก,ก็เหาะได้ฮานุมานก็ไปสัตว์คือลิงเวลานี้เรื่องนี้หนูก็เหาะได้เหมือนกัน <c oughs> ก็รวมความวานิทานเรื่องนี้เป็นน,นิทานเรื่องหอะ จะต้องท่องเที่ยวในจักรวาลต่างๆคือดวงดาวต่างๆตามเรื่องราวของนิทานฉะนั้นลูกรักที่ฟังจงเข้าใจว่าต่อนนี้ไปพ่อจะเล่านิทานไม่ใช่เล่าพระสูตรหรือเล่าชาดกกรงความมันหนูสามตัวหอกไม่ทราบว่าก็ไปฝึกกับปัญญาที่ไหนถ้าเป็นปัญญาต้องเรียกปัญญาหนูหรือว่าปัญญาพก ในเมื่อหาะเข้าไปใกล้พระอาทิตย์ตอนนี้ไฟไม่ยักไหมท่านแดงว่าแสงอาทิตย์หรือไฟดวงใหญ่กลัวลักสมีของหนูเป็นน,นามสามหนูเข้าไปถึงพระอาทิตย์ได้พระอาทิตย์ก็ถามว่านี่เธอมาทําไมเธอมาได้ยังไงเขาก็ตอบว่าหอกมาพระอาทิตย์ก็แปลกใจมองไปมองมาไอ้หนูก็ไม่มีปีกหนูก็ไม่มีเครื่องบิน หนูก็ไม่มีจำรวจส่านมาจะใช้สามารถเหาะได้ตรงสือว่าหนูนี่มีบุญญาธิการมากจึงถามความประสงค์ว่าเจ้ามานี้เพื่อประโยชน์อะไร <c oughs> หนูก็บอกว่าการที่มาเนี่ยมีเจตนาใหญ่อยากจะนำของดีมาให้ท่านพระที่ก็ถามว่าของดีนั่นคืออะไรหนูเพื่อหนูผู้เป็นพ่อบอกของดีคือลูกสาว พระ่เจ้ามีลูกสาวอยู่ตัวหนึ่งสวยมากเป็นหนูที่มีบุญญาธีการมากคือเป็นหนูเผือกขาวปลอดการที่หนูมีสีขาวปลอดถือว่าเป็นหนูที่มีศักดิ์ศรีใหญ่ <c oughs> จะให้เป็นคู่ครองของใครก็เห็นว่าไม่สมควรว่ราผู้ที่มีศักดิ์สรีใหญ่เป็นมิ่งฝันอย่างนี้ต้องเป็นพัญญาของท่านมีท่านผู้มีอนุภาพมากในโลกจึงจะสมศักดิ์สรี ได้พิจนารณาแล้วเห็นว่าท่านมีอนุภาพมากที่สุดในโลกโลกนี้ทั้งโลกจะอยู่ที่ไหนก็ตาม <c oughs> แสงตะวานของท่านปกคลุมส่องแสงถึงเสมอทั้โลกทั้งโลกเข้สว่างยังถือว่าท่านมีอนุภาพมากจริงๆฉะนั้นยังขอหมอหนูลูกหญิงให้เป็นพัญญาของท่าน จะได้สมศักดิ์ศรีที่มีสหนุที่มีอนุภาพมากพระอาทิตย์ฟังแล้วก็ยิ้มในใจ <c oughs> คิดในใจว่าพ่อหนูแม่หนูเอ๋ยเจ้าคิดพลาดไปมากเราซึ่งเป็นสุริยะเทพบุตรคือพระอาทิตย์มีชีวิตอยู่บนสวงสวรรค์ร่างกายของเรานั้นเป็นนามธรรมไม่มีธาตุสี คือไม่มีธาตุน้าธาตุดินธาตุลมธาตุไฟความแข็งแกร่งของร่างกายเหมือนกับสัตว์ในโลกแะมนุษย์ในโลกไม่มีเนื้อสถา,านที่อยู่ของเรานี้ก็เป็นวิมานวิมานนี่เป็นนมามธรรมเหมือนกันที่เป็นรูปก็เพราะรูปไนนามความจริงเรื่องนามธรรมนี่บรรดาลูกหลานทั้งหลายบางคนคิดว่าไม่มีอะไรเป็นรูปเลยเขามีรูปเหมือนกันเรียกว่ารูปในนาม คือนามธรรมาก็เป็นรูปเป็นรูปคนคนได้เป็นรูปสถานที่เขาได้ได้ทั้งหมดทุกอย่างแต่ว่าคนอย่างเราเราที่มีเนื้อมีหนังที่เรียกว่าธาตุสีหรือว่นดาสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ที่มีธาตุสีมีน้ำหนักมากร่างกายหยาาเจะไปอยู่วิมานเขาพูนามธรรมเน่อยู่ไม่ได้ถ้าเดินเข้าไปถึงวิมานเมื่อไหร่ก็จะมีความรู้สึกว่าขนาดนี้นั่งอยู่ในอากาศ น้ำหนักจะถงมากหล่นตกลงมาท,าทันทะีสำหรับพวกน้ำมาทำจริงอย่างเทวดาและพรหมเป็นต้นอย่างนี้เขาอยู่กันได้ก็มีความเบาเสมอกัน <c oughs> นี่พูดกันตามภาษาชาวบ,บ้านชาวบ,บ้านนะนักปราชญ์ทั้งหลายฟังแล้วจงอย่าคิดว่านี่เป็นของจริงจอเป็นนิทานพราทิ์ก็คิดในใจว่าหนูทั้งสองนี่ตั้งใจผิดคิด ที่ว่าเราพระอาทิตย์จะรับพัญญาที่มีรูปมีร่างกายคือธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟได้ทียรายการหนึ่งเธอก็เป็นสัตว์ถึงแม้จะเป็นมนุษย์ก็รับไม่ได้เพราะสภาพร่างกายกขมนุษย์ก็ดีเขาส่ก็ดีมีสภาพประก,ก,บกบอบมากไม่มีการทรงตัวซึ่งผิดกับเราซึ่งเป็นเทวดาเราเป็นเทวดาเกิดวันไหนโตท่าไหนก็โต,ตแบบนั้นตลอดไม่มีความเเด็กไม่มีความเป็นคนแก่ การป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีอาหารที่บริโภคก็มาต้องหาอิ่มตลอดเวลาถ้ารับลูกหนูมาเป็นพัญญาที่นี่ไม่มีอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มีร้านขายปลาย่างปลาเค็มก็ไม่มีร้านขายถั่วทั้งอาหารหนูก็ไม่มีที่นี่ไม่มีการทํามาใหา้กินหนูเข้าใจผิดคิดว่าเราจะรับได้แต่เ้าขาว่าเราไม่รับพูดตรงมาตรงไป หนูก็อยเสียกำลังใจ <c oughs> พระอาทิตย์จึงได้หานโยบายนี่พูดมาเหนื่อยๆนะผูดอย่างนี้มันเหนื่อยให้เขาเขียนแยกกัชั่วหน่อยจึงได้หานโยบายทำกำลังรักษากำลังใจของหนูทั้งสามก็จะเนกล่าวว่าโพบุริษะดูกรร่อนบุรุษผู้เจริญอท่านทั้งหลายผู้เจริญการมาของท่านถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ท่านนำลูกสาวที่เป็นหญิงมีความสวยสดงดงามมากต้องถือว่าลูกสาวของท่านเป็นพุ้นผู้มีบุญบารมีอย่างสูงการที่มีรูปสวยสดงดงามอย่างนี้ได้ในชาติก่อนๆที่มาเกิดนี่ต้องเป็นคนประกอบด้วยเมตตาบารมีอย่างหนักแ้าคนใดถ้ามีเมตตาบารมีมีแต่ความรักไม่กอง่ากรตนเป็นศัตรูกรับใคร เกอหน้าบุคคลใดก็ตามมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มจใสนั่งทำหน้าตาสดชื่นไม่น่าเบื้อไม่น่าบูดราวาจาก็ไปเราะอย่างนี้บุคคลประเภทนี้ไปเกิดชาติไหนก็ตามจะมีความสวยสดสวยส,สดงามเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นลูกสาวของท่านเป็นเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมากแต่ในการที่ท่านทั้งสอง จะนำลูกสาวมายกให้ในก็ขอขอบคุณด้วยคิดว่าเราเป็นผู้มีนุภาพมากในโลกถ้าเราจะรับไว้ท่านจะเสียกำลังใจภายหลังทั้งนี้เพราะไรเพราะเราจริงๆไม่มีนุภาพมากตามท่านคิดสิ่งที่ไม่เป็นมิตรคือเป็นศัตรูกับเราตึงมีนุภาพมากกว่าเรามีอยู่ท่านพูดเพียงเท่านี้ท่านก็ทิ้งทิ้งไว้ หนูทั้งสองตัวก็สงสัยถ้าว่าใครหนอในโลกนี้ที่มีนุภาพมากกว่าท่านเป็นศัตรูสําคัญที่ระท่านไม่สามารถทัดจะทําอันตรายเขาได้ <c oughs> ถ้าเขาแขงเด็กขึ้นมาเมื่อไรกําลังของท่านจะถูกยักยั้งทันพระที่ก็กล่าวว่าเรื่องนี้เป็นของไม่ยากท่านลืมสังเกตไปแสงของเราจะใช้ความสว่างพุ่งไปในจัก,กรวาลทั้งหมดได้เฉพาะอย่างยิ่งในโลกมนุษย์ ที่ท่านอาศัยอยู่แต่ว่าเมื่อใดสตรูของเราแฝงฤทธิ์นั่นคือเมฆก้อนใหญ่แสงเราไม่สามารถจะ่องผ่านก้อนเมฆไปได้ที่ใดมีเมฆตรงแสงของเราแสงนั้จะค้างอยู่ด้านบนตอนนั้นจะปราจะจากแสงสว่างจากเราฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่าต้องการให้ลูกสาวได้สามีที่มีอนุภาพมาก ก็ควรจะไปะยกลูกสาวให้เป็นพญญาของพญามเมกเพราะพญามเมกมีอำนาจวาส,สนามากมีอนุภาพมากกว่าเราหนูทั้งสองตัวฟังแล้วก็เห็นใจมีความเข้าใจว่าจริงๆน้อแหละขาดใดทีด่แสงพระอาทิตย์สาดไปบางครั้งร้อนจัดพอมีเมฆเข้ามาบางังก็ปรากฏว่าแสงก็แสงพระอาทิตย์ไม่ต้องการเราเพื่ความยิน ฉะนั้นสิ่งนี้นมีคุภาพมากจริงๆในโลกยิ่งกว่าพระอาทิตย์ต้องเป็นพยาเมตรเมื่อมีความเห็นตรงแบบนั้นแล้วก็ขอขอบคุณท่านธุรยิยะเทพบุตรเสือตาทิตย์ <c oughs> ลาไปตั้งใจจะไปสถิตคือยกตูกสาวให้แก่ญยาเมตรพอไปถึงปยาเมตรก็พูดเหมือนพระอาทิตย์เรียนให้ทราบว่าต้องการมายกลูกสาวให้เพราะตอนนี้ขอย่อ วันในฐานะที่ท่านมีนุภาพมากมากกว่าสุริยะเทวดาพระอาทิตย์ไปหามันแล้วพระอาทิตย์บอกว่าท่านมีนุภาพมากสามารถจะบังแสงอาทิตย์ไม่ตกลงไปถึงโลกได้พญาเมฆกกยอมรับว่านั่นเป็นความจริงถ้าอาทิตย์จะไม่จะมีนุภาพมากทําแสงสว่า,วางทุ่มโลกก็ตามทีถ้านุภาพคนเหล่านี้หนักกว่ามากสามารถแบงบังแสงไม่ผ่านไปได้ตามชอบใจ ในสถานที่ใดพระอาทิตย์ทำให้โลกร้อนเราก็เอาแสงเข้าไปบงังแสงอาทิตย์เสียโลกก็เย็นถ้าที่ไหนขายความชุ่มชื้นเราก็เอาเมฆของเราเข้าไปบงังและโปรยปลายน้ําแต่กระแสเมฆสกงลงพื้นดินโลกก็ชุ่มชื้นสามารถปลูกพุทธันธ์ญาหารได้ไม่ขาดน้าเพราะร่มผ้าของเรามากกว่าพระอาทิตย์จริงโนก็บอกว่าการมาคราวนี้ อาจารย์ลูกสาวไปยกให้พระอาทิตย์ที่เมนุภาพมาท่านบอกเมนุภาพสู้ท่านไม่ได้ให้นำลูกสาวของเรามายกให้ท่านพญาเมฆฟ,ฟังแล้วก็ตกใจอยู่ๆลาบใหญ่มันจะมาถึงแต่ลาบนี้มันจะใหญ่เกินไปสําหรับพญาเมฆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพญาเมฆก็เป็นเพียงก้อนน้ําก้อนหนึ่งที่เป็นละอองน,น้อยๆก็จะเป็นก้อนซึ่งนานา้แน่นนักอยู่ในอากาศ อาหารสำหรับหนูไม่มีแล้วก็มีความเย็นจัดถ้าหนูมาไว้เป็นบรรัญญาก็ไม่ต่างอะไรก็เอาหนูเข้าไปแช่น้ำแข็งเธอก็ต้องตายสงสารชีวิตหนูใหญ่สองตัวคือพ่อแม่จะมีความโง่เขาเบาบัญญาเหลือเกินแต่ว่าได้พูดพูดกรงกรงตรงตรงเพราะเกรงว่าจะเสียกำลังใจเจ้กล่าวคำเป็นอุหม,มายว่า โอุ้ิสัทดูกรบุรุษผู้เจริญความจริงเรามีนุภาพมากกว่าพระยาพระอาทิตย์จริงหรือญาติพ่พุทนะจริงแต่ทว่าจะรับโูกหญิงท่านรับไปเป็นปัญญานะั้นมันไม่ได้พนุภาพของเราสามารถกัน้นแสงอาทิตย์ได้จริงแหลแต่ทว่าสิ่งที่มีนุภาพมากกว่าเรามีท่านหนึ่งเราจับก้อนอยู่ดีด ถ้าวันดีคืนดีเธอไม่ชอบใจก็มาทําลายก้อนของเรากระจายไปเป็นนั้นว่าอนุภาพของท่านผู้นี้ใส่เมื่อมาอะ่ไรเราแตกกระจายเมไรพระที่ย์ก็ซ้ําเติมทันทีแสงสว่างพระอาทิตย์นี้จะลอดลงบาวทันทีทันใดหนูก็ถามว่าใครเนาะที่มีอนุภาพมากกว่าท่านพระยาเมฆก็บอกว,ว่าพระพายพระพายเทพประบุมีนุภาพมากกว่าเยอะ พระพายนี่ไม่ใช่พระเจวพระเจวก็ไม่ใช่พระทอพระพายนี่มีกําลังเบากว่าพระเจวพระเจ้วมีกําลังน้อยกว่าทอพระทอสามารถไปในที่น้าตึงตื่นได้ทอเรือให้วิ่งไปได้พระเจวไม่สามารถจะทําได้แต่พระเจวก็มีน้ภาพมากกว่าพายเพราะเรือถ้าใหญ่เกินไปพระพายพายไม่ไหวพระเจวนําไปได้ กลรวมว่าพระภายพระเจ้าที่พูดนี้ก็ถอมันอยู่ในแม่น้ําแต่ว่าพระภายที่พูดถึงเมื่อกี้นี้เป็นลมไม่จะอ,อยู่ในแม่น้ําพระภายคือลมวาตะคือลมกลรวมความว่าพระพายพยายามไม่ก็บอกว่าพระพายมีนุภาพมากกว่าเราท่านต้องการลูกเขยที่มีนุภาพมากในโลกให้ไปยกให้พระพายคือลมพรายาหนูเห็นใจ ค่อยลาพระ,ะพยายามไม่ไปนําไปหาพระภายขอเล่าย่อไปถึงพระพายก็พูดเหมือนกันว่าเราที่จะว่ามีอนุภาพมากกว่าใครในโลกนั้นไม่จริงสิ่งที่มีอนุภาพมากกว่าเราก็คือกําแพงเราพัดไปด้วยกาลังแรงเจอกาแพงก็ต้องหยุดเหมือนกันฉะนั้นกําแพงที่มีอนุภาพมากก็เราคอยท่านยกให้กําแพงเถิด แต่ในสุดหนูก็นําลูกสาวไปหาพระยากําแพงแต่ไม่ใช่ว่ายับประการนะพระยากําแพงเพชรพระยากําแพงก็บอกว่าจริงฉันสามารถยับย่างพระภายไม่พัดต่อไป